สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 8 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 14 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 35 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 16 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 35 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 35 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 120 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกูดกิโลกรัมละ 20 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 14 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 20 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 6 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 12 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 80 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 32 บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 12 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอ๋กิโลกรัมละ 20 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 30 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 30 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 60 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 50 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 30 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 50 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 80 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 100 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 40 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 25 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 20 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 60 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 160 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 80 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 60 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 80 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 18 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 50 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 20 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 140 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 100 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 90 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 125 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 140 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 70 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 90 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 85 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 40 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 130 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 130 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 130 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 150 บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 120 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 200 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 50 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 46 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 60 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 160 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 21 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 16 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 32 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 24 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 28 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท ชะอมกำละ 30 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 60 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 12 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 10 บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 70 บาท ฝักสะตอกำละ 50 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 36 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 95 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 80 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 26 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 32 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 40 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 25 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 100 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 18 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 90 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 16 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 15 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 28 บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ 20 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 12 บาท ฟักทองทองอำไพเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 30 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 25 บาท ฟักทองคางคกกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 20 บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 28 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 25 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 350 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 500 บาท ดอกสะเดากิโลกรัมละ 150 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 230 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 10 บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ 30 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 220 บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ 300 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 12 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 100 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 85 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 22 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 45 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 25 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 170 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 100 บาท เห็ดฟางเบอร์กลางกิโลกรัมละ 140 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 150 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 1 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 1.7 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 3.1 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 180 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 160 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 140 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 84 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 50 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 20 บาท มะกรูดเบอร์กลางกิโลกรัมละ 30 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 36 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 45 บาท หน่อไม้ไผ่รวกกิโลกรัมละ 25 บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ 28 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 20 ถึง 30 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 18 ถึง 30 บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 32 ถึง 35 บาท ถั่วลิสงสดถังละ 10 กิโลกรัม ถังละ 340 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 20 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 30 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 35 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 600 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 25 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 40 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 50 บาท จบการรายงานราคาผัก